ดอกแดงดอกแดง
ไม่เอานะ อันนี้ไม่เอานะ
ดอกแดงดอกแดง
กดผิด
วางกินข้าวเร็ววาเดี๋ยวลงไปปริ้นแบบทำเป้าปืนให้ทำให้อย่างดีเลย
ทุกคนอันนี้ไม่เอา ทุกคนอันนี้ไม่เอาแป๊บนึง
ฮะ
เปล่าเปล่าคุยกับคนดู
คุยอะไร คุยคนเดียวเหรอลูกตายลูกคุยคนเดียวแล้ว
ไม่ ลงคลิป
อ๋อ
เออ
อะไรเนี่ยห้องเละเทะหมดเลย
เดินเข้ามาคุยคนเดียว
แป๊บนึงนะทุกคน
ตกใจ
เปิดเน็ตพ่อกัน
ดุกดิกมึงทำอะไรเนี่ย
<laughs> หมา
ห้องรกหมดเลย
อุ้ย เน็ตใช้ได้หรือเปล่านี่ เดี๋ยวไม่นานนะ จะจบละ ตัดอะไรดีวะ
ทุบเลยไม่ต้องมานั่งไม่ต้องมานอนท่าเดียวกับไอ้วาเลย
<laughs> มันท่าแนวกันเลย
เดี๋ยวเหอะ
นอนแบบนี้ อุ้ย ดี ร้องไห้หมาร้องไห้เนี่ย
ไอ้ดุกดิกนอนท่าเดียวกับไอ้วาเลย
มันกำลังดูโทรศัพท์เลยเนี่ย เหลือ19วิ ไม่ใช่ เลย หนึ่งทุกคนไปดูหน่อย จะเล่นด่านนี้แล้วสไลด์ตัวเปล่าไวมาก
ไหนอะ เล็กมา
เล่นด่านนี้แล้วสไลด์ตัวเปล่าอ่ะคือชนะไวมาก
เล็กมาลูก
แต่ว่าไอ้เก็บพวกนั้นไม่ได้ เห็นว่าดูเงินดิ อันนี้สไลด์ตัวเปล่าถึงได้เงินเท่าเนี้ย สไลด์ตัวเปล่าทุกวันเลย อะไรเงี้ย ด่านเนี้ย แล้วเล่นด่านเนี้ย จะสไลด์ตัวเปล่าอย่างเดียว แต่บางครั้งก็ใช้เรือ เดี๋ยวเสกเรือมาให้ดู นี่นี่นี่เดี๋ยวเอาให้ดูนะ นี่ ลำนี้หรือเปล่าวะ
หนึ่ง
อันนี้อะไร อันนี้อะไร ไวมาก อันนี้ไวมาก แต่มันออกตัวไวเท่ารถไฟไอ้น้ำ แต่ว่ารถไฟไอ้น้ำไม่เอา
เล็ก
เอาแต่เรือ นี่ดูดู โห ลอยอย่างสูง ดู แป้ง โอ้ วู้ เส้นชัยอยู่ข้างหน้า ตายก่อน
เข้ามาให้มันกินละ
เออต้องแอบต้องแอบไม่แอบมันไม่กิน
นี่นี่นี่ นี่ไปสไลด์ตัวเปล่าดีกว่าเห็นปะได้ตังค์ตั้งโคตรเยอะเลยไปดูตังค์ดิ
ทนายมัน ต้องการตี มันหลอนไปเลยกินต่อหน้า ได้ต้องแอบเลย
เห็นปะ อันนึงนะทุกคน
ไม่ดี
ต้องโดดไปเฉพาะให้เกาะขอบพวกนั้นห้ามโดนแหลมพวกนั้นเลย
กินมันไม่เป็น ต้องแอบต้องกินแอบแอบ
มากินเบอร์เกอร์ลูก
แหลมเล็กๆนึงถ่ายคลิป
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ตุลมา
เออพี่ตุนมา5 วันแล้ววะ
แป๊บนึง ขอถ่ายคลิปก่อน
อ๋อเพลงโทรศัพท์เพลงเหรอคะ เองไหนจ๊ะเปิด เปิดสิ กำลังมัน
ปัง วิเลือดจะตายจะตายชนะชนะชนะ ชนะ ชนะ
มากินเบอร์เกอร์ด้วย
ทุกคนชนะแล้ว
ธันวาลูก
ชนะแล้วเส้นชัยอยู่ข้างหน้าชนะแล้วโอเค
มา เบอร์เกอร์กินด้วย
เดี๋ยวกิน
ไม่หิวเหรอ
ยังไม่กินเพราะตอนนี้ เล่นเกมถ่ายคลิปอยู่
อันนี้ใช่ไหมเจ
แหม
ไม่ใช่
นี
อ๋อที่ไหนอะ
่
แล้วตัวเองเปิดบลูทูธมา
เป็นหัวเครื่องเชื่อมเอง
ไปแล้ว ขอดูโอ้ย
ว่ากินเราจะได้ลงทำแบบกัน
เจ็บ แป๊บนึง เหลืออีกเยอะ แหวนปุ้มลอยเลย
เห็นไหมมันกิน มันตั้งแต่อาหารคน
กินมันเย็นเล็มๆอยู่ใช่ไหม
แต่เอาออกไปข้างนอกด้วยเหม็น
เหลือตายเลย
ย้ายมาก่อน มันแอบกินอยู่เรื่อย
ไม่ได้แอบอะไรเนี่ยมันนั่งอยู่นี่
ๆเออแหละ
นั่งมองก๋วยเตี๋ยวกูอยู่นี่
มันแอบแล้วมันก็เดินมากินอยู่ มันคนไปตีมันเหมือนเหรอ ไม่เคยตีมัน
ใครเปิดอะไรเนี่ยโคตรดังเลย
กินกับปลาปะล่ะ
ฉันรู้ว่าทุกคนต่างก็เจ็บปวด
ถ่ายคลิปอยู่จะเปิดดังทำไม
แต่สิ่งแรกที่เราควรใส่ใจคือการปรับปรุงความปลอดภัยของวอล
เนี่ย แม่เอาคลิปอะ
พวกเขาไม่อยากตามหาพ่อ
ถ่ายคลิปไว้ให้อะ
เพราะถ้าทำเขาจะไม่ได้คุมที่นี่
วาก็เอาไปลงเฟซบุ๊กเลย
พี่จะพาพ่อกลับมา
ที่คลิปที่วาเต้นอะ
แต่แหละ
เต้นสงกรานต์ แม่ส่งไปแล้วอะ
อ้าวยังไอ้ปรุงแล้วไงปรุงเข้าไปเอาเครื่องปรุงเข้าไปอีกเหรอเนี่ย
อ้าวเขารู้ว่าตัวเองไม่ปรุงอะ
มาเล่นด่านนี้กันทุกคน
เอาน้ำตาลเข้าไปอ่ะ
อ้าวในกระปุกนี่ไง
ไปหาน้ำตาลมาใส่ตรงไหน
เนี่ยในกระปุก
ตอนนี้
จำคนได้
ขอแป๊บหนึ่งนะ
หากส่งตัวผมให้โมเดลว่า
แป๊บเดียวจริง โคตรสุดเลย แป๊บเดียวแบบโคตรๆเลย
แค่หัวผม
แป๊บนึงนะ
เอาไหม
ภายใน
คุณคือผู้อาศัยในวอล
ไม่รู้กี่วิเดี๋ยวให้นับเอาอย่าเพิ่งนับ
ชีวิตวันนี้คุณต้องเริ่มทำตัวกับผู้อาศัย
พูดไปงั้นแหละไม่เอา
นับได้
เพื่อคุณ
บอกไม่เอาพูดไปงั้นแหละ
1 2
คำถามคือคุณจะยังมีเป้าหมายเดิมไหม
3 4 5โอเค5วิ
หากคุณได้เปลี่ยนเป็นสัตว์ประเภทอื่นไปแล้ว
ด่านนี้เล่นยังไงอะจำไม่ได้
ธันวาเบอร์เกอร์ลูก
ไม่หิวอ่ะ
อะไรวะ หาไม่เอาเอกเขาเองทีนะแบบนี้โคตร dark เลยนะ แบบโคตรเลย โดนตีนะอาหารนี่ร้านสัตว์เลย
ทุกคนเห็นตรงนั้นใช่ไหมเมื่อกี้เห็นใช่ไหม เนี่ยเดี๋ยวเอาเล่นมาให้ดูตรงเนี้ย
ไม่ติดกระดูกนี่หว่า
เห็นไหมนี่นี่นี่ไปนู่นนั่นน่ะ เห็นได้ไหม
เอาไม่
น่าจะมืดน่าดูอ่ะ
คำพูดเก่าแก่ของคนเม็กซิกัน
เล่นยังไงอ่ะ
Fel fuerte y formal
ทุกคนรู้ไหมว่าด่าน
หมายความว่าเขา
มึงลองย้อนให้ดูนะว่ามันกลาย
นี้เล่นยังไง
กำยำ
เป็นหินได้ไง
และทรนง
ก็ไอ้นี่ไงตกเคียวเคียวไง
มา
เอาละโจย
อยู่นี่มันก็ขึ้นมาให้แบบแป๊บนึงนะ
ฉันให้พวกเขามี3 ข้อ
อยู่ในหลุมอ่ะ
เอาไว้ตรงนี้เลย
เท่านั้น
อ๋อมันฝังหลายรอบแล้ววนอ่ะไอ้หลุมก็เก็บเข้าไปนอนในหลุมไง
โอ้มันมืดอ่ะทุกคน
เออแล้วก็หยอดน้ำเกลือ
โคตรมืดเลย
เสร็จแล้วก็มีคนปลุกมันขึ้นมาทำภารกิจอยู่เรื่อยๆอ่ะที่มันพูดอ่ะ3 รอบแล้วที่มันตื่นขึ้นมาแต่รอบนี้มันโดนขู่มันก็เลยฆ่าไอ้อ้วนทิ้งหมดเลยไง
นี่ฉันต้องฆ่าเขาจริงดิ คัท
ไม่ใช่
ว้าย
อะไรไอ้นี่ถ่ายหนังถ่ายเรื่อง
เดี๋ยวมานี่หน่อยผมอยากคุยกับนายแป๊บหนึ่งนี่เรื่องอะไรวันนี้เป็นวันที่หนักมากแต่ปีนี้นี่สุดยอด
มันโผล่มาจากไหนวะ
ฟังนะ ฉันต้องทำงานไปกับบอนนี่เที่ยวนี้เข้าใจใช่ไหมฉันเป็นนายอำเภอนะ
เห็นใช่ไหมฉากเมื่อกี้เนี่ย
แล้วทำไมได้จับบอนนี่มันปกติไม่ได้มันเป็นหน้าที่ฉัน
เออ
ดูไงโอ้เขารู้อยู่แล้วว่านายเนี่ยเป็นคนดีแต่เขาก็อยากจะเห็นว่าแม้แต่คนดีอย่างตัวนายบางครั้งก็ถูกต้องไม่ได้มันไม่ใช่แนวฉัน
ตายเลย เกิดมาตายเลยทุกคน
แบบว่าไอเดียวมันไม่ใช่สิ่งที่ฉันทำหมายถึงบ๊อบบ๊อบอยู่แถวนี้ไหมบ๊อบโดนไล่ออกไปแล้ว
วาง
ฮะ
อะไรนะ สตูดิโอไล่เขา
จะทำไหมเนี่ยรอบปืนอ่ะ
วาย
ทำไม
เล่นเกมอยู่ถ่ายคลิปอยู่ดิ
บ๊อบเขาออกจะเป็นคอมมิวนิสต์
คนดูอยู่คุยกับคนดูคุยกับคนดูอยู่
ออกที่ทำรักแท้จริงข่าวสารคดีแหลก
What the hell
น่าเสียดายมาก หนึ่งในที่สุดแต่
What
ไป
the hell
เรื่องนี้ถือสำคัญเพราะมันทำให้คือตะวันออกแบบฉบับใหม่
My God yeah yeah
ของคนหนึ่งคนมันทำให้เกิดวิกฤตใน
What the hell My God
ไป มันคงจะ
yeah yeah
ช่วยคุณทำประมาณปกติไม่หน่อยซะ
ไม่
แต่ว่า
ปิดทำไม
ข้างนอกนี่มีแค่นาย และก็ส่วนตัวของนายที่จะนำระเบียบมาสู่แดนตะวัน เฮ้ยเราค่อยมาคุยต่อหลังพักเที่ยง
ทีวียุบเยอะเลยต้องขายให้หมดถุงเลย
รู้
เกิดขึ้นมาตอนตกนะไม่ต้องขาย
ไม่ใช่
เห็นใช่ไหมทุกคนเห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหม
มีคนมากมายที่ชอบบอกว่ามันเป็นกลิ่นของพวกหมีแย่
เงี
มันบอบบาง
ว้า
เงี
กินแล้ว
ราวกับรสชาติของการถูกใครบางคนแตะต้องเป็นครั้งแรก
เห็นหมดเลย สไลด์ไป
โอ้ นี่มันคือ สิ่งห่วยที่สุดที่เคยกินเลย
น้ำไม่ขอไทยช่วย
แย่ที่สุด
โอเค
ลูกควรจะ
ทุกคนเอามาหาเล่นดูนะ
ดูนะ
นะคะคุณแม่
ขอ
เป็นผัวเมียกันเอง
ตัวแค่นี้ก่อนนะ
แรง
ว้าว
เป็นผัวเมียกัน
จะบ๊ายบาย
เนี่ยไอ้ผู้หญิงตัวโกงที่น่ากลัวที่สุดอะที่ไปขโมยพ่อมันมา